นายยันสู้ไม่ได้ก็ใช้ปืนยิงใส่ด้านหลังของนายกมลไปหลายแชะเลยนะครับ แต่กระสุนไม่ออกเลยสักนัดนะครับ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นต่างก็เห็นเหตุการณ์กันทุกคนนะครับ นายกมลเห็นปืนยิงไม่ออก จึงได้เข้าแย่งปืน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมช่องมะนาวเลยนะครับ วันนี้แอดมินก็มีวัตถุมงคลสายเหนียวและประสบการณ์ที่ศิษย์ได้ประสบพบเจอมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
วันนี้แอดมินจะมาเล่าประสบการณ์โดนยิงแต่ยิงไม่ออก เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อปลายปี ห้าเจ็ด นี้นะครับ นายกมลขณะนั้นมีอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับกำลังนั่งคุยกันที่บ้านคลองสาบัว จังหวัดอยุธยา เวลาประมาณเกือบๆจะสองทุ่มนะครับ ก็ได้มีนายยันซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นคนชัยนาทนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน เดี๋ยวเดินเข้ามาจีบภรรยาของนายกมลนะครับ จึงได้เกิดมีเรื่องกันนะครับนายยันสู้ไม่ได้ก็ใช้ปืนยิงใส่ด้านหลังของนายกมลไปหลายแชะเลยนะครับ แต่กระสุนไม่ออกเลยสักนัดนะครับ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นต่างก็เห็นเหตุการณ์กันทุกคนนะครับ นายกมลเห็นปืนยิงไม่ออก จึงได้เข้าแย่งปืน และได้เอาปืนตบหน้านายยันไปหลายทีนะครับ นายยันก็ได้วิ่งหนีไปแล้วก็ตะโกนจะพาพวกกลับมาถล่มนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายกมลและทุกๆคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ ต่างก็เชื่อหมดใจเลยนะครับว่าที่รอดมาได้ ก็ด้วยบารมีเหรียญของหลวงพ่อกลั่นย้อนยุคนะครับ ได้ช่วยให้รอดในครั้งนี้นะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ หลวงพ่อท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ครองตนด้วยความสมถะนะครับ และท่านยังชอบสันโดษ ท่านยังมีเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์และญาติโยมนะครับ และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่านะครับ จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนทั่วไป หลวงพ่อกลั่นท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ตรงกับปีมะแมนะครับ ณ ตำบลอรัญญิก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับ ท่านเป็นบุตรของนายอินและนางชั้น ในวัยเด็กชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากนะครับ ทำให้ท่านเป็นคนมีบุคลิกเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด อายุได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านได้บรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดประดู่ทรงธรรม มีพระยานไตรโลกเจ้าคณะใหญ่จังหวัดอยุธยาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูกุศลธรรมธาดา วัดขุนยวน และพระอธิการชื่นวัดพระญาติ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ตามลำดับนะครับ ท่านพำนักจำพรรษาที่วัดประดู่ทรงธรรม แต่เราเรียนสภาวิทยาหลายแขนงนะครับ วัดประดู่ทรงธรรมเป็นวัดเก่าแก่มีมาแต่โบราณ ครั้งอดีตเป็นสำนักตักกศิลาสำคัญแห่งหนึ่งนะครับ ต่อมายังเป็นวัดที่เก็บรวบรวมตำรับตำรา สภาวิทยาการต่างๆเอาไว้มากมายนะครับ ได้จากประวัติพระคณาจารย์ในพื้นที่ภาคกลาง ล้วนมีประวัติกล่าวอ้างถึง ได้ศึกษาวิชาจากตำราวัดประดู่ทรงธรรมที่ตกทอดมา คราหนึ่ง หลังจากท่านกลับจากธุดงค์ผ่านมาถึงบริเวณวัดพระญาติเป็นเวลาพลบค่ำพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นสถานที่สงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จึงได้ปรากฏ รุ่งเช้าศรัทธาชาวบ้านมาทำบุญตักบาตรเห็นท่านเป็นผู้มีวัตรปฏิบัติงดงาม เกิดความเลื่อมใสศรัทธา พร้อมใจกันอาราธนานิมนต์ให้ท่านพนับจำพรรษายังพระอารามแห่งนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมรณภาพ ท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบ พรรษา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ของพระเกจิอาจารย์ให้เพื่อนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ